สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะ วันนี้มาดูกันซิว่าเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยกำลังช่วยเหลือคุณในเรื่องใดอยู่นะ เรามาดูกันซิว่าเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณกำลังช่วยเหลือคุณในเรื่องใดอยู่ในตอนนี้นะคะ เช่นเดิมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเป็น Random นะ เป็นการดูแบบโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใด เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นนะ ถ้าคุณเชื่อคุณสามารถดูคลิปนี้ได้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปไปได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆ คลิปดีๆของช่องเรานะ ใครใจดีถูกใจกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะ อ่ะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิ นึกถึงเจ้าที่เจ้าทาง นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณนะ ว่าท่านเนี่ยกำลังช่วยเหลือคุณอยู่ในเรื่องใดในตอนนี้นะคะขอพลังงาน ขอพลังงานของเจ้าที่เจ้าทาง ขอพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้หน่อยนะ ว่าท่านเนี่ยกำลังช่วยเหลือ คนที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยในเรื่องอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ โฟกัสมาที่พลังงานหน้าไพ่นะขอให้ได้ความหมายที่ดีเกิดขึ้นนะ ขอพลังเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของทุกคน ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของทุกคน ขออนุญาตเทวดาประจำตัวและครูบาอาจารย์ประจำตัวของทุกคนด้วยนะ ขอก่อน10ใบนะแม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูพลังงาน เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณกำลังช่วยเหลือคุณอยู่ในเรื่องใดนะ พลังงานโอ้โหขึ้นมา4ไม้เท้าเลยอะ นี่พลังงานเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณดีนะ บ้านของคุณเนี่ยเป็นบ้านที่เป็นสิริมงคล เป็นบ้านที่แบบ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แน่นอน เจ้าที่เจ้าทางดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะกำลังช่วยเหลือคุณอยู่ในเรื่องใดความมั่นคงนะ ความมั่นคงนะ ความรักก็ได้ด้วยนะ ชีวิตคู่ ความสุขความสมหวัง ความมั่นคงเนาะเขาบอกว่า เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณเนี่ยแล้วก็ที่ทางที่บ้านเรือนที่คุณอยู่เนี่ยนะ เนาะในความมั่นคงเลยเห็นไหมความมั่นคงสี่ไม้เท้าเนาะคือความมั่นคงความสวยงามความสุขความสมหวัง ความสดชื่นเนาะ นะเป็นความแบบ อุ้ยบางคนนะบางบ้านนะมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่สองทั้งตายายเลยทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชายเลยเนาะแล้วก็คือเหมือนกับว่าดีกำลังจะช่วยเหลือกำลังแบบให้คุณเนี่ยบ้านคุณตัวคุณครอบครัวคุณมีความรักมีความมั่นคงมีความสุขสมหวังมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น มีความเขาเรียกว่าความสำเร็จสมหวังอะนะสี่ไม้เท้าขึ้นมาเป็นใบแรกเลยเนาะดีมากเลยเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณใบที่สองเปิดมาเป็นไพ่The Empress โอ้โห แน่นอนเจ้าที่เจ้าทางดีอ่ะเนาะเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงด้วยนะ เดี๋ยวขอขยับกล้องแป๊บหนึ่ง เจ้าที่เจ้าทางดีแล้วเป็นแบบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงด้วยอ่ะเนาะ The Empress The Empress The Empress สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คือเป็นประมาณว่ามหาเทวีเนาะมหาเทวี The Empress เนาะเป็นระดับแบบ พระแม่ พระแม่ พระแม่ลักษมีพระแม่กวนอิมพระแม่อุมาเนาะพระแม่อะไรก็ได้พระแม่เจ้าแม่เนาะผู้หญิง เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงเห็นไหม โอ้โหเนาะบางบ้านก็มีนี่ไงเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นตายายเนาะเป็นผู้ชาย ผู้หญิงบางบ้านก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะมีเจ้าแม่หรือว่าเป็นเทพอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่บนบ้านในบ้านในเรือนโอ้โหไพ่ The Empress เขาบอกว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความสมหวัง นะทุกๆเรื่องท่านช่วยนะท่านช่วยทุกเรื่อง การงานการเงินความรักความมั่งคั่งความพรั่งพร้อมความอุดมสมบูรณ์นะโอ้โหพลังงานดีอ่ะพลังงานเวอร์อ่ะนะพลังงานแบบ สูงนะพลังงานสูงนะเป็นพลังงานเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงนะ เป็นพลังงานเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงนะ พลังงานใบต่อไปเป็นพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำบางบ้านก็มีบ่อน้ำเนาะมีอ่างน้ำบางบ้านก็มีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนน้ำเติมน้ำให้หิ้งพระหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทาง เนาะความสุขความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ข่าวดีความรัก ชีวิตที่เต็มเปี่ยม ความสุข เนาะบางคนกำลังจะได้รับข่าวดีบางคนกำลังจะมีข่าวดีบางบ้านกำลังจะมีข่าวดีเป็นเรื่องราวที่ดีเป็นสิ่งที่ดีเป็นชีวิตที่ดีเป็นความสดชื่นเป็นความสดใส นะเป็นความสุขเป็นความสมหวังโอ้โหไพ่เปิดมา3ใบดีมากเลยนะใบต่อไป2ถ้วยนี่ Two Love Two Luck Two of Cup 2ถ้วยนะ บางบ้านเนี่ยบางคนเนี่ยเนาะท่านแบบเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณน่ะเนี่ยมาเป็นคู่นะมีตามียายมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคู่เนาะพระแม่ลักษมีพระแม่เขาเรียกยังไงพระพิฆเนศก็ได้หรือว่าการบูชาเป็นคู่ก็ได้นะพญานาคพ่อปู่แม่ย่าอะไรอย่างนี้ก็ได้อ่ะทีนี้ ท่านกำลังช่วยเหลือส่งเสริมคุณในเรื่องใดความรักความสัมพันธ์เนาะบางคนส่งมาในรูปแบบของความรักบางท่านเนี่ยส่งมาในรูปแบบของกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนฝูงที่ดีคนรอบตัวที่ดีนะคนโสดมีโอกาสพบรักคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเขาเรียกว่ามาจีบนะนะคนมีคู่อยู่แล้วก็คือคู่เสริมดวงคู่หนุนดวงนะ คู่กันอะไรประมาณนี้2ถ้วยนะคนรอบตัวดีคนใกล้ตัวดีคนในครอบครัวดีความรักความสัมพันธ์ดี เห็นไหมการสื่อสารการตกลงการเจรจาจะประสบความสำเร็จ เห็นไหมเป็นผลที่ดีเกิดขึ้นนะไพ่สองถ้วยช่วงนี้จะมีความสุข นะกับคนในครอบครัวกับคนใกล้ตัวมีความสุขกับแฟนมีความสุขกับคนรอบข้างมีความสุขกับกัลยาณมิตรนะคู่หุ้นส่วนคู่ partner ดีอะไรประมาณนี้นะ ท่านช่วยเหลือใครขอเรื่องความรักมาประสบความสำเร็จมีโอกาสสมหวังด้วยนะโอ้โหตามมาด้วยไพ่อะไรอะ10ถ้วย นี่เป็นไพ่ครอบครัวที่ดีนะเป็นความสุขความสมหวังความอุดมสมบูรณ์พลังงานตรงนี้บ่งบอกถึงว่าเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณเนี่ยกำลังช่วยเหลือให้ครอบครัวของคุณประสบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ประสบกับความสมหวังมีความสำเร็จมีครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดีคนในครอบครัวดีบุตรบริวารดีพี่น้องดีโอ้โหสุขภาพอุดมสมบูรณ์ นะเร็วๆนี้ในครอบครัวของคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีเกิดขึ้นนะบอกเลยจะเป็นข่าวดีเรื่องอะไรไม่รู้ว่านะบอกเลยนะเร็วๆนี้เนี่ยคนในครอบครัวของคุณนะมีโอกาสได้รับข่าวดีเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นข่าวดีเรื่องความรักอาจจะเป็นข่าวดีเรื่องแบบอะไรก็ได้การงานก็ได้เนาะหรือเป็นข่าวดีเรื่องความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณนะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณเนี่ยดีนะดีมากเลยช่วงนี้สุขสมหวังอุดมสมบูรณ์เนาะโอ้พลังงานธาตุน้ำขึ้นมาค่อนข้างดีเลยอ่ะเนาะ1ถ้วย2ถ้วย10ถ้วยนี่เป็นพลังงานที่ดีนะบ่งบอกเลยถึงความอุดมสมบูรณ์บ่งบอกเลยถึงแบบคุณจะได้รับข่าวดีคุณจะมีความสุขคุณจะมีความสมหวังครอบครัว ครอบครัวจะดีครอบครัวจะมีความสุขความสมหวังเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านไม่มีทักท้วงไม่มีเรียกร้องไม่มีติดขัดอะไรพึงพอใจในสิ่งที่คุณทำพึงพอใจในสิ่งที่คุณให้พึงพอใจในสิ่งที่คุณปฏิบัติประมาณนี้นะ อ่ะมาดูใบที่6กัน5ไม้ การทำความสะอาดการจัดระบบระเบียบ นะ ความยุ่งยากความยุ่งเหยิงเนาะจัดนะจัดความจัดให้มันเป็นระบบจัดให้เป็นระเบียบนะทำความสะอาดหิ้งพระหรือทำความสะอาด ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะการจัดระเบียบบ้านการจัดข้าวของให้เข้าที่เข้าทางให้โล่งให้โปร่งเห็นไหมไพ่ห้าไม้คือมันเป็นแบบความยุ่งยากความยุ่งเหยิงเนาะท่านกำลังช่วยเหลืออะไรอยู่สิ่งที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่นะสิ่งที่คุณกำลังต้องต่อสู้อยู่สิ่งที่คุณกำลังต้องแข่งขันอยู่ในตอนนี้นะท่านกำลังช่วยเหลือนะท่านกำลังช่วยเหลือกำลังส่งเสริมนะกำลังช่วยแก้ไขกำลังให้คุณได้ผ่านพ้นกับปัญหาความยุ่งยากความยุ่งเหยิงนะ นะประมาณนี้ตามมาด้วยไพ่สามเหรียญ Three of Pentacles นี่ ไพ่คุณนะบอกเลย วาจาเป็นทรัพย์นะวาจาเป็นทรัพย์เขาบอกว่าทำบ้านให้โล่งทำบ้านให้โปร่งทำบ้านให้สะอาดทำบ้านให้มันเป็นระบบระเบียบข้าวของเครื่องใช้ให้มันเป็นที่เป็นทางแล้วจะมีทรัพย์เข้า นะแล้วจะมีทรัพย์เข้านะสามเหรียญมาใบนี้ค้าขายดีเจรจาดีการติดต่อการสื่อสารเรื่องเงินเงินทองทองดีมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนมีโอกาสได้รับการ support เรื่องการเงินนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าบ้านเป็นระเบียบบ้านเรียบร้อยข้าวของเป็นที่เป็นทางเขาบอกว่าจะมีโชคมีลาภเข้าบ้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณออกมาบอกประมาณนี้นะไพ่สามเหรียญนี่เงินเงินทองทองนะคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินมีโอกาสทางการเงินที่ดีเกิดขึ้นใบต่อไปไพ่ The Sun นี่พลังงานบอกเลยเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณดีมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณดีมาก นะพลังงานไพ่ The Sun เป็นพลังงานที่เขาบอกว่า คือมันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะ The Sun นะใบเนี้ยนะทีนี้เนี่ยบ่งบอกถึงว่าอะไรไพ่ The Sun ใบเนี้ยคือหนึ่งคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ คุณมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะแล้วพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานของความเติบโตความก้าวหน้าชื่อเสียงเกียรติยศโชคลาภเงินทองแสงสว่าง The Sun น่ะคือพระอาทิตย์ The Sun คือแสงสว่าง The Sun คือแสงที่นำทางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ท่านบอกว่าให้แสงสว่างเข้านะบ้านให้มีแสงสว่างอย่ามืดอย่าทึบจนเกินไปนะให้มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะเขาเรียกว่ารับโชครับลาภรับทรัพย์รับเงินรับทองนะแล้วมันเป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงว่าถ้าคุณทำประมาณเนี้ยนะคือหนึ่งเลยสิ่งดีจะเกิดขึ้น นะสิ่งดีจะเกิดขึ้นไพ่ The Sun เนาะไพ่ The Sun ไพ่วันอาทิตย์นะไพ่แบบ เขาเรียกว่าไพ่แบบความสำเร็จความสมหวังนะโชคลาภเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ ชีวิตใหม่ฟ้าใหม่ ดวงชะตาที่เปิดกว้างนะดวงชะตาที่เปิดรับก็เหมือนบ้านเรือนไงบ้านเรือนที่มีแสงสว่างนะมีอากาศหมุนเวียนถ่ายเทนะมีทั้งลมมีทั้งแสงเข้าอย่างเนี้ยเขาเรียกว่ารับทรัพย์รับโชครับเงินรับทองรับความสุขความสำเร็จรับความสมหวังรับความมั่งคั่งนะThe Sun ออกมาเคลียร์แล้วพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณเนี่ยท่านบอกว่า คือปัญหาอะไรก็ช่างนะความเหนื่อยความยากเห็นไหมความเหนื่อยความยากชีวิตที่ต้องสู้ชีวิตที่ต้องแข่งขันนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะผ่านมันไปได้นะท่านจะส่งตัวช่วยมาก็ได้เห็นไหมมันมีไพ่ตัวช่วยขึ้นมาและทีนี้เนี่ยถ้าดูเป็นในบ้านในเรือนที่อยู่อาศัยท่านบอกว่าให้สะสางให้เป็นระเบียบนะให้เรียบร้อยให้สวยงามตาให้สะอาดประมาณนี้ ใบต่อไปเกิดมาเป็นไพ่สามดาบอะไรก็ช่างที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ อะไรก็ช่างที่คุณเจ็บปวดอะไรก็ช่างที่คุณผิดหวังอะไรก็ช่างที่มันเป็นเรื่องหนักอกหนักใจของคุณ นะต่อจากนี้มันจะค่อยๆหมดลงมันจะค่อยๆเบาลงนะ The Sun เขาออกมาเคลียร์แล้วเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณออกมาบอกว่าคุณจะผ่านมันไปได้คุณจะข้ามมันไปได้นะใบต่อไปเป็นKing of Swords เป็นราชาดาบเห็นไหมเพราะฉะนั้นปัญหาที่คุณเจออุปสรรคที่คุณเจอหรือเรื่องราวอะไรที่คุณแบบไปประสบพบมาเนี่ยคุณจะข้ามคุณจะผ่านมันไปได้นะคุณจะ เขาเรียกว่า หลุดพ้นจากสิ่งนั้นได้ชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นนะคุณจะมีความสำเร็จคุณจะมีความสุขคุณจะมีความสมหวังนะแล้วเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ย ท่านพยายามบอกเลยนะพยายามบอกเลยว่า ดวงของคุณเนี่ยมันเป็นคนดวงแรงเป็นคนแบบเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณเนี่ยดีปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาแล้วไพ่ The Sun ขึ้นมาตรงเนี้ยท่านพยายามมาเหมือนกับว่าเนี่ยท่านช่วยเหลือนะท่านช่วยเหลือคุณตลอดท่าน support คุณตลอดเลยเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณเนี่ยแล้วท่านก็ยังส่งตัวช่วยมาในรูปแบบของคนรูปแบบของกัลยาณมิตรรูปแบบของคนในครอบครัวรูปแบบของคนรักรูปแบบของเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเป็นรูปแบบของคนนะที่ช่วยเหลือคุณนะนะประมาณนี้แล้วไพ่ราชาดาบขึ้นมาตรงเนี้ยเขาบอกว่าคุณจะชนะกับปัญหาคุณจะชนะกับความทุกข์คุณจะชนะกับอุปสรรคคุณจะผ่านมันไปได้คุณจะข้ามมันไปได้ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมาสามดาบตรงเนี้ยไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดเรื่องอะไรมาตรงนี้เป็น King of Swords ตรงเนี้ยคือคุณจะข้ามคุณจะผ่านมันไปได้นะคุณจะก้าวข้ามผ่านของ ความทุกข์ยาก คุณจะก้าวข้ามผ่าน อะไรที่มันปวดใจอ่ะไปได้นะคะขออีก5ใบนะแม่ ขออีก5ใบมาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคนที่รับชมคลิปเนี่ยกำลังช่วยเหลือส่งเสริมอะไร3 The Lover นี่ความรักจะมาแล้วนะ ความรักจะมาความรักจะสมหวังด้วยนะ โอ้โห ราชาเหรียญ นี่คุณได้แบบไพ่คุณดีมากเลยนะ ราชาเหรียญคือการเงิน คือคุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงินนะคะ 1 การเงินเนี่ยจะได้มาจากการงานหรือว่าโชคลาภ 2 จากการช่วยเหลือจากการ support หรือเงินแบบฟลุกๆคุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต คุณมีโอกาสมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต คุณมีโอกาสได้เงินก้อน ราชาเหรียญคือการได้แบบได้รับเงินก้อน ราชาเหรียญคือเงินแบบราชาไง เงินแบบมากๆ เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะ King นะ King เหรียญตรงเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหการเงินจะดีขึ้น จะประสบความสำเร็จเรื่องการเงิน ท่านจะให้โชคให้ลาภนะทำตามที่แบบแนะนำนะคะ โอ้โห มาด้วยราชินีถือถ้วย คุณจะสุขสมหวัง คุณจะสมปรารถนา คุณจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ คุณจะมีความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณตามมาด้วยสี่เหรียญคุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินเก็บเห็นไหมคุณจะได้เก็บเงิน คุณจะได้เก็บสมบัติพัสถานเนี่ย คุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินเข้าบัญชี มีเงินเข้าหีบ เข้าห่อ เข้ากระเป๋า คุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินถุงเงินถัง เห็นไหมคุณจะสุขสมหวัง คุณจะมีความโชคดีทั้งเรื่องการเงิน โอ้โห8เหรียญนี่ไพ่การเงินคุณขึ้นเรียงเลยนะ ราชาเหรียญราชินีถ้วย 4เหรียญ8เหรียญนี่การเงินนะ การเงินสิ่งที่คุณตั้งใจทำเห็นไหมคุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ จะสามารถทำในสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ย จะทำให้คุณสำเร็จสมหวัง จะทำให้คุณได้เงินได้ทองเห็นไหมคุณจะสามารถสร้างสรรค์เงินได้ด้วยตัวคุณเอง จะมีเงินเก็บจากสิ่งที่คุณทำนะ โอ้โห ตามมาด้วย The Tower The Tower คืออะไร The Tower สำรับนี้เนี่ยคือ1เลยอย่าอารมณ์ร้อน อย่าใจร้อนนะ อย่าวู่วาม แล้วก็2นะไพ่เกี่ยวกับแบบ The Tower ใบเนี้ยนะ จะมีปราสาทเห็นไหมมีนกกาแล้วก็มี เหมือนไฟหรือเปล่าเนาะ ตรงเนี้ยอ่ะเป็นพลังงานที่1ความร้อน ความร้อน ไพ่เตือนระวัง ระวังของร้อนๆหนึ่งนิดหนึ่งระวังแบบ ระวังแพ้แหละแพ้อากาศร้อนระวังของร้อนระวังเกี่ยวกับฟืนกับไฟ ไพ่นี้ให้ระวังนะ หรืออีกอย่างหนึ่งอีกในหนึ่งนะ ถ้า The Tower เป็นสำรับต้นฉบับเนี่ยนะเขาจะบอกว่าคุณเนี่ยจะได้เงินแบบฟลุกๆคุณจะได้อะไรแบบปุบปับฉับพลันกระทันหัน คุณจะได้เงินแบบไม่ได้ตั้งตัวไง ได้มีแบบได้แบบไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะได้ไม่คิดว่าจะได้ไงจะได้อะไรประมาณนี้นะคือมันจะมีเรื่องแบบเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนาะมันจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆเกิดขึ้นนะท่านบอกเช่นนี้นะท่านบอกมาประมาณเช่นนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้นะทำบ้านให้เย็นทำใจให้เย็นเนาะประมาณนี้หรือเปล่าท่านบอกมาประมาณนี้หรือเปล่านะแล้วคุณจะสมหวังเรื่องการเงินคุณจะมีเงินแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆนะแล้วไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ยบางคนก็จะมีแบบดวงความรักมีเกณฑ์พบคนถูกใจแบบฟลุกๆพบมีเกณฑ์แบบเจอปุ๊บรักปั๊บเห็นปุ๊บชอบปั๊บอะไรแบบประมาณนี้เกิดขึ้นด้วยนะหรือบางคนก็มีเกณฑ์แบบได้เงินแบบฟลุกๆได้แบบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีแบบโอ้ไม่คิดว่าจะได้ไม่คิดว่าจะถูกก็จะถูกหรือว่าบางคนเนี่ย คือมีแบบการ support การช่วยเหลือเรื่องการเงินอ่ะแบบฟลุกๆเกิดขึ้นก็ได้นะแต่ไพ่เตือนระวังหนึ่งอย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อนนะแล้วก็ไพ่ The Tower ตรงเนี้ยอย่าใจร้อนอย่าปะทะแล้วก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับความร้อนน่ะนะฟืนไฟเนาะ อะไรร้อนๆนะระวังนิดหนึ่งไพ่เตือนนี่อันนี้คือความการระวังไงการเตือนของไพ่นะคะนี่คือเขาบอกว่า นี่คือพลังงานของเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณที่กำลังช่วยเหลือคุณอยู่ในช่วงนี้นี่คือเรื่องนี้ที่ท่านกำลังช่วยกำลังส่งเสริมคุณอยู่นะกำลัง support คุณอยู่นะคะโอเคค่ะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาขอพลังเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือที่บ้านของคุณนะปกป้องคุ้มครองตัวคุณและคนในครอบครัวคุณให้มีความสุขความสมหวังมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีนะเรื่องที่ดีก็ให้ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปโอเคนะสุขสมหวังทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ